พลเรือโทสำเริง จันโส ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่ 2 ผู้อำนวยการศูนย์รักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาค 2 พลเรือตรีชลทิศ นาวานุเคราะห์ รองผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่ 2 พร้อมด้วยคุณภาวิณี จันโส ประธานชมรมภริยาทหารเรือ ทัพเรือภาคที่ 2 และกำลังพลจิตอาสาทัพเรือภาคที่ 2มอบมังคุดและเงาะจำนวน 2 ตัน มอบให้กับนายแพทย์ศักดา อันพาส ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสงขลา เพื่อส่งมอบให้กับแพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลสงขลา รวมทั้งเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลสงขลาทุกคน ที่ได้รับผลกระทบจากระลอก 3 ในครั้งนี้ เพื่อเป็นการให้กำลังใจและสนับสนุนบุคลากรทางการแพทย์ ที่เสียสละทุ่มเทแรงกายแรงใจในการต่อสู้กับโควิด -19 พร้อมทั้งให้กำลังใจในการต่อสู้ฝ่าวิกฤตโควิด -19 ไปด้วยกันสำหรับผลผลิตทางการเกษตร มังคุดและเงาะทางทัพเรือภาคที่ 2 ได้รับซื้อมาจากเกษตรกรชาวสวนในอำเภอรัตภูมิจำนวน 4.2 ตัน เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากราคาผลผลิตตกต่ำจากวิกฤตการระบาดโควิด -19 โดยพลเรือโทสำเริง จันโส ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่ 2 ได้มอบมังคุดและเงาะจำนวน 2,000 กิโลกรัมให้กับหัวหน้าแฟลตชั้นประทวน เพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับกำลังพลทหารเรือที่อยู่ในแฟลตแต่ละแฟลตและอีก 2,200 กิโลกรัมมอบให้กับแพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ที่โรงพยาบาลสงขลาในวันนี้